สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปการมาทำ speed build นะคะ ซึ่ง speed build ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนกับครั้งล่าสุดที่เราทำเนาะก็จะเป็นบ้านที่เราสร้างในการ live stream แล้วก็เอามาตัดต่อให้เป็น speed build ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันเลย คลิปนี้นะคะก็เหมือนเดิมก็เผื่อที่ใครที่อยากจะแบบว่า <laughs> รู้ว่าใน live stream เราสร้างอะไรเนาะแต่ว่าไม่ได้มีเวลานั่งดูอย่างอันเนี้ยก็เป็น footage ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะคะ ที่เราใช้เวลาในการ live stream ไปแล้วก็ได้สร้างบ้านหลังนี้เสร็จเนาะมันก็เป็นระยะเวลาที่ไม่ได้นานมากนะคะ แต่ก็ค่อนข้างนานสำหรับใครที่แบบว่าไม่ไม่ได้มีเวลาเปิดดูเล่นไปเรื่อยทั้งวันอะไรเงี้ยก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็น Final Version เป็นแบบที่เป็น speed แล้วนะคะ ก็ช่วยประหยัดเวลาให้กับคุณผู้ชมได้เยอะเลยเนาะก็เข้ามานั่งฟังเพลินๆกันก็ย่อมได้ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังญี่ปุ่น เป็นบ้านหลังญี่ปุ่นเป็นยังไง หมายถึงว่าเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หลังที่สองที่เราสร้างแล้วเนาะ อย่างหลังแรกที่เราสร้างไปอันนั้นจะเป็นบ้านสองชั้นเนาะ เป็น live stream เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเลยนะคะ ก็คิดว่าบ้านหลังนี้สวยกว่าบ้านหลังก่อนหน้านี้นิดนึงก็เลยเอามาทำเป็นคลิป speed build ให้คุณผู้ชมดูกัน คือมันด้วยความที่เป็นบ้านหลังที่สองที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่เราสร้างแล้วอะมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเข้าใจคอนเซปต์ว่าอะไรมันควรจะอยู่ตรงไหนมากยิ่งขึ้นนะเนาะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นบ้านหนึ่งชั้นเนาะ ปกติเวลาเราสร้างบ้านเราจะชอบสร้างบ้านสองชั้นซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ที่มีหนึ่งห้องน้ำเนาะ แล้วก็มีแบบว่าห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้หนึ่งห้อง แล้วก็เป็น toilet อีกหนึ่งห้องเนาะ แล้วก็จะมีห้องนอนทั้งหมดสองห้องนะคะ floor plan มันจะเราไปเอามาจากใน Pinterest นะคะ ก็ type ไปว่า Japanese traditional floor plan อะไรเงี้ยเขาก็เลยขึ้น floor plan อันนี้มาให้ เราก็เลยทำการนะคะสร้างบ้านตามแบบ floor plan ที่เห็นใน Pinterest เลย แต่ว่าพวก exterior หลังคารูปทรงของบ้านอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการ decorate เองหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้มาแค่ floor plan เนาะไม่ได้ให้แบบด้านนอกของบ้านมา ก็เลยจะออกมาเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เราก็ยุ่งวุ่นวายกับหลังคานิดนึงด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะยุบยับซับซ้อนอาการที่จะทำหลังคาบ้านสไตล์ญี่ปุ่นให้มันออกมาดูดี แล้วก็ดูน่าสนใจ แล้วก็ด้วยความที่รูปทรงของบ้านนี้มันแบบมันไม่ใช่บ้านปกติ <laughs> มันก็เลยทำ floor plan ยากนิดนึงอะนะคะ มันก็เลยจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นี่แหละ ก็เป็นบ้านของเรา ก็จะเป็นบ้านที่ขนาดบริเวณภายในบ้านไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็มีฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานครบถ้วนเนาะ อย่างส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ living space นะคะ พื้นที่ในการพักผ่อนหย่อนใจอะไรใด ๆ ของคุณเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะมีเก้าอี้โซฟาเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าใช้การผสมผสานระหว่างไม้กับเสื่อทาทามิเนาะ ตรงไหนที่มันมีแบบ ตรงพื้นที่ที่มันดูแบบเออน่าจะใช้เสื่อเราก็ใช้เสื่อ แต่ว่าตรงนี้ที่มันดูแบบดูมี fireplace ดูมีเตาผิง แล้วก็มีเก้าอี้โซฟาอะไรเงี้ย ตรงนี้เราก็ตัดสินใจใช้เป็น wood paneling ไปแทนการที่จะใช้เสื่อทาทามิเนาะ แล้วก็ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเสื่อทาทามิมันแบบอยู่ตรงๆเป็นเส้นเดียวกันไปหมดเลย คือเราก็ได้ไปศึกษามาเนาะใน Pinterest เนี่ยแหละเวลาพิมพ์พวกแบบ Japanese traditional house เอ่อ traditional Japanese house อะไรเถือกๆเนี้ยเขาก็จะขึ้นแบบบ้านที่มีเสื่อทาทามิมาให้ มันก็จะเห็นได้ว่าเสื่อทาทามิอ่ะมันไม่ได้ line up เป็นเส้นเดียวกันแบบเหมือนตอน default ในเกมใช่ไหม คุณผู้ชมสามารถหันด้านของเสื่อทาทามิแล้วก็กระเบื้องทั่วๆไปนะคะ ด้วยการกดปุ่มลูกศรชี้เข้าชี้ออกที่อยู่บนตัวมอม้ากับสระไอไม้ม้วนได้เลยนะ มันก็จะทำการสับทิศกระเบื้องต่างๆให้ แล้วก็อีก trick หนึ่งก็คือการกดตัว Control F นะคะ เพื่อเป็นการทำให้มันปูแค่แบบ quarter tile เพราะปกติเวลาเราวางกระเบื้องใช่ไหมคุณผู้ชม มันก็จะวางหนึ่ง tile เต็มๆเลย แต่ถ้าเรากด Control F เนี่ย มันก็จะวางให้แค่หนึ่งส่วนสี่ของช่อง แล้วก็คุณก็สามารถเอามันมาสานกันอะไรใด ๆ ได้ตามความต้องการ แล้วก็แล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่นั้นด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วน แล้วเราก็ออกมาทำในส่วนของห้องน้ำของบ้านตรงนี้ เอ่อ ห้องน้ำของบ้านนี้ก็จะเป็นในสไตล์ traditional ทั่วไปเลยที่มีห้องน้ำในส่วนของ bath แยกกับในส่วนของ toilet เนาะ ก็ตามบ้านสไตล์ traditional เลยที่เราไปเห็นมา อันนี้ก็ก๊อปมาจาก floor plan เลยนะคะ ที่ที่เราแบบที่เราอ่าน floor plan มา มันก็จะเป็นประมาณนี้ว่า เออเดินเข้าห้องอาบน้ำก่อน แล้วก็ค่อยเจอห้องน้ำแยกอีกทีประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนสองห้องที่เราบอกให้คุณผู้ชมฟังตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสองห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนแบบที่ค่อนข้าง cozy เนาะ ตอนแรกเราตั้งใจจะเอาเตียงวางไว้ตรงกลางห้องนี่แหละ เพราะว่ามันดูสวยดี แต่ว่าพอทำไปทำมานะคะ เสียงรถหวอก็วิ่งผ่านบ้าน <laughs> อันนี้อัดเสียงมาเป็นรอบที่สามแล้วคุณผู้ชม คือมันแบบ คือมันต้องมีเหตุอาเพศภัยให้ pinny sim นะคะ ต้องหยุดอัดเสียงทุกที ล่าสุดรถหวอวิ่งผ่านบ้านแล้วหวังว่าอันนี้จะเป็น footage เป็นแบบเป็นคลิปเสียงสุดท้ายแล้วนะที่จะได้อัดในวันนี้ ก็นั่นแหละขออภัยด้วยนะคะ อยู่บ้านมันก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง ตรงนี้เป็นห้องนอน แต่ว่าอีกห้องนึงอ่ะเราตัดสินใจเอาเตียงชิดกำแพงไปเนาะ คุณผู้ชมก็จะต้องแบบมีการเสี่ยงทายเกิดขึ้นนะคะว่าเออซิมของคุณจะสามารถเข้าไปนอนได้ไหม ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะถ้าอยากให้ห้องนั้นนอนได้สองคน คุณก็จะต้องให้ซิมตัวหนึ่งอ่ะเข้าไปนอนก่อน แล้วก็กระเถิบก้นไปทางด้านหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ซิมอีกตัวหนึ่งก็มานอนได้ บ้านหลังนี้ก็จะสามารถบรรจุซิมได้ทั้งหมดสี่ตัวเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ foyer นะคะ ทางเข้าบ้านก็ไม่มีอะไรมาก มีรองเท้า ให้พวกคุณสามารถเลือกฟังก์ชัน gameplay ได้ว่าจะให้ซิมถอดรองเท้าในบ้านหรือเปล่าอ้อแล้วก็ที่สำคัญบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน Japanese ใช่ไหมที่เราใช้แค่ base game แล้วก็ Snowy Escape เนาะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีภาคเสริมน้อยนะคะ หรือว่าคุณที่มีแบบว่า Snowy Escape อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันใช้แค่ base game แล้วก็ Snowy Escape เท่านั้นเอง ส่วนถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มเติมอื่นใดอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็แบบว่าไปเพิ่มเติมเอาเองได้นะคะ เพราะว่าก็นั่นแหละเราก็พยายามทำให้บ้านมันฟังก์ชันอยู่แค่ base game แล้วก็ Snowy Escape เท่านั้นเอง แล้วก็เสร็จแล้วด้านในบ้านที่จริงเสร็จสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ด้านนอกจะมีระเบียงระแบ้นะคะ <laughs> เป็นระเบียงระแบ้ยื่นออกมาตรงกลางน้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะจะดูดีนะ แล้วก็ภาพที่เรา pin เอาไว้ใน Pinterest ที่เป็นสวนญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสวนที่ดูแบบดูมีหินที่มีตะไคร่น้ำแล้วก็ดูมีมอสเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็ได้ inspiration ในการแต่งสวนมาจากตรงนั้น ตรงนี้เนี่ยช่องแชทก็บอกเลยว่า เออ <laughs> ทำไม เป็นบ้านที่เขียวขนาดนี้เห็นแล้วรู้สึกถึงยุง รู้สึกได้ถึงยุงเลยนะคะ ก็ก็ก็คือเรื่องจริงคือเราอะอยากใช้ไอตัวพรมมันนี้มากในการแต่งบ้าน คุณผู้ชมจะเห็นไอเขียวๆในหมวดพรมที่มาจากภาค Snowy Escape อันเนี้ยที่เรากำลังนั่งวางอยู่อะคือมันคือมอสไว้คุณผู้ชมที่แบบว่าเอามาต่อกันได้ แล้วมันแบบมันไม่ได้มีpattern แน่นอนอะไรมันเป็นพรมที่ค่อนข้าง freeform แล้วก็มาใช้นะคะแทนพื้นมอสตามสวนแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย แล้วเราก็บ้านหลังนี้นะคะไม่ไม่ได้ใส่แบบดอกไม้อะไรไปเลยอะคือไม่ได้ใส่ดอกไม้อะไรไปเลย เพราะว่าจากที่เราหา reference ดูใน Pinterest ใช่ไหมก็จะพบว่าสวนสไตล์ญี่ปุ่นคือแบบ คือไม่มีอะไรเลย มีแต่หิน แล้วก็มอส แล้วก็ต้นไผ่บ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบพวก water feature ใช่ไหม ถ้าแบบไม่ใช่สวนเซน สวนเซนก็น่าจะยังต้องมีแบบ water feature อยู่ก็คือไอ้พวกน้ำหิน น้ำไหล น้ำอะไรต่างๆ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราก็ทำเป็นบ่อน้ำเนาะ แล้วก็มีมอสขึ้นรอบๆบ่อเลย คุณผู้ชมก็ชมว่าสิ่งเนี้ยไอ้สิ่งมอสเนี่ยมันคือแบบ คือมันเคี้ยวไปไหน <laughs> คือมันเขียวมาก เขียวสุดใจ เขียวแบบ คือ คือเขียวแบ่งไปให้ที่อื่นมั่งก็ได้ แต่คือมันเขียวเบอร์นี้เลยอะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็มองว่าเออ มันก็เขียวดี แล้วก็มีคุณผู้ชมบอกมาเหมือนกันว่า เออ บอกในแชทเนี่ยแหละว่า จริงๆ ไอ้พรมมอสเขียวอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเล่นในแบบ season ใช่ไหม แล้วพอต้นไม้อื่นมันเริ่มที่จะผลัดใบในฤดูใบไม้ร่วงอะไรเงี้ย มอสนี้ก็ยังเขียวอยู่ คือเขียวแบบไม่เกรงใจใคร เขียวแบบไม่คุยกับเพื่อนอะไรเบอร์นั้นเลยอะคุณผู้ชมก็ แต่พออยู่ในโหมดบิวแบบนี้มันก็ดูโอเคดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเขียวแบบ stand out มาสักนิดนึง แต่มันก็ยังพอได้อยู่ แล้วตรงนี้เราก็เริ่มใส่ water feature ต่างๆนะคะ เออน้ำตกกระทบหิน ใส่ไปตามขอบตามมุมเพราะว่ามันน่ารักดี แล้วเราก็ใส่น้องจระเข้ไปด้วยชื่อน้องเบอร์กินนะคะ ฮิมาลายัน เพราะว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ใส่ เราก็ถามเยอะมากเลยว่าจะใส่อะไรดีคุณผู้ชม แต่แบบไม่เอายุงนะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ซิมเป็นแบบไข้เลือดออกแต่อย่างใด <laughs> คุณผู้ชมก็บอกให้ใส่เบอร์กินอ่ะเราก็เลยใส่เบอร์กินนะคะ ฮิมาลายัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป่าไผ่เนาะที่วางศาลเจ้า คุณผู้ชมก็คือในแชทก็คือแบบว่าหาเรื่องหาราวให้ pinny sim อีกแล้ว คุณผู้ชมก็สร้างเรื่องสร้างราวให้ตั้งศาลเจ้านะคะ แล้วก็เรื่องผีว่าไอศาลเจ้าเนี้ยมีจูออนออกมา ก็คือหาเรื่องให้แชทไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ แต่แต่ก็ไม่เป็นไรนั่นแหละก็น่ารักดีนะคะ ต้องเป็นคนยังไงถึงมีศาลเจ้าอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชม แล้วก็แบบดูมีหิ่งห้อยด้วยนะ แล้วก็ตรงหน้าบ้านก็จะมี chess table ด้วยเนาะ คือมีคุณผู้ชมในแชทอีกเหมือนกันนั่นแหละถามว่าเกมนี้มีโกะไหม คือมันไม่มีโกะนะ เราก็เลยใส่เป็น chess table ตรงข้างหน้าบ้านตรงนั้นให้แทน แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราเห็นในรูปที่เรา pin ไว้เนี่ย เขาจะใช้เป็นแบบ stepping stone เป็นแบบหินอะไรอย่างเงี้ย แล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพื้นหญ้าพื้นที่ดูเขียวชอุ่ม มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เราก็เลยใส่เป็น stepping stone นะคะ ทีละอันจาก debug เนาะคุณผู้ชมก็พิมพ์ bb dot show hidden objects bb dot show live edit objects อะไรอย่างเงี้ยแล้วหินอันนี้ก็จะขึ้นมานะคะ แต่ข้อเสียก็คือคุณจะต้องแบบว่างมากนั่งวางทีละอันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงด้านขวาทางด้านข้างหน้าทางเข้าบ้านเนี่ยมันยังโล่งอยู่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ ก็เลยใส่ออนเซ็นไปเลยแบบยั่วๆเผื่อว่าเพื่อนบ้านนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาพวกคุณก็แบบควักมือแบบ hello hi wanna join me อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มานั่งแช่ออนเซ็นกันได้นะคะ แบบกรุบกริบตรงนี้คือไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะคือมันทำสวนเพิ่มก็ได้แต่ต้นไม้มันจะแบบจะเยอะไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ดูดีดูน่าจะแบบมีออนเซ็นได้นะคะ เราก็เลยใส่ไปแล้วก็มีการตกแต่งพุ่มไม้รอบๆเนาะให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตรงบ่อออนเซ็นนี่เราก็ไม่ได้แต่งสวนเยอะอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้ซิมสามารถเข้ามาใช้งานได้อยู่ แล้วก็ตอนก่อนอัปโหลดบ้านนี้ลงในแกลเลอรี่ เราก็ได้ให้คุณเล็กซี่นะคะ เออซิมแม่สาวชุดแดงของเราได้เรา <laughs> ได้แบบว่าเข้ามาทำการ play test ในบ้านหลังนี้แล้วเนาะ ทุกส่วนก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นเนี่ยก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเช่นกัน แล้วก็เป็นบ้านที่เสร็จแล้วสวยงามมากเลย เป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรากันเนาะสำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะ บ๊ายบาย